มากันเลยนะครับเพื่อนๆมาช่วยแกะกันดูนะครับ ว่าในนี้นะครับจะมีอะไรนะครับ มาเลยครับ เพื่อนๆส่งมาขายกันนะครับ อยากรู้นะครับเพื่อนๆส่งอะไรมาขายในกล่องนี้ก็หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ และใครเห็นก่อนก็จะได้ก่อนเช่นเดิมนะครับ เห็นก่อนนะครับ รีบกดติดตามนะครับ กดติดตามเสร็จแล้วก็เข้ามาทักนี่ก็คือแบงค์บาทนะครับ อุ้ยดีมากๆเลยนะครับเพื่อนๆแบงค์บาทนะครับ ดีมากๆเลยครับ18,000 บาทนะครับ18,000 บาทสำหรับเพื่อนๆที่เห็นก่อนแล้วก็รีบซื้อรีบติดต่อเข้ามานะครับ เพื่อนๆนะครับ รีบกดติดตามแล้วเขาจะสั่งซื้อได้นะครับ ความเด็ดของตัวเนี้ยนี่เลยครับเพื่อนๆนี่เลยนะครับ แบงค์นะครับ1บาทนะครับ ไม่ผ่านใช้นะครับเขาเรียกแบงค์โทมัสโบราณนะครับแบงค์โทมัสโบราณอยากให้เพื่อนๆเห็นลายน้ำแต่ต้องจับด้วยความระมัดระวังนะครับ นี่ก็คือลายน้ำนะครับเพื่อนๆลายน้ำเห็นไหมเห็นไหมเดี๋ยวส่องผ่านแดดนิดนึงส่องผ่านแสงไม่ใช่ผ่านแดดขออภัยนะครับ นี่ก็คือนะครับลายน้ำนะครับเพื่อนเห็นลายน้ำเนาะ ลายน้ำเห็นชัดเจนนะครับ สวยคมชัดนะครับ เอาเป็นว่านะครับเพื่อนด่วน18,000นะครับ สนใจนะครับ100ใบเรียงเลขนะครับ เก็บจนนะครับปวกนะครับ กินขอบกระดาษนี่ครับ กินขอบกระดาษตรงนี้ไปนะครับ ข้อดีอย่างเดียวก็คือไม่กินเนื้อแบงค์นะครับ ปวกเก่งมากนะครับ ปวกเก่งมากไม่กินเนื้อแบงค์เลยนะครับ กินแต่ขอบนะครับ กระดาษตรงนี้นะครับ76 ปีแล้วนะครับรุ่น76 ปีแล้วนะครับสำหรับแบงค์นะครับ1บาทโทมัสโบราณนะครับ ปวกกินแค่กระดาษรัดไม่กินเนื้อแบงค์ครับ